สวัสดีค่ะ ใครคือเทวดา สคบ.
พันตำรวจเอก
ประทีป โร่แจงไม่ได้เป็นเทวดา เคยถ่ายรูปด้วยกันแค่นั้น ไม่ได้รู้จักกันเป็นการส่วนตัว ยันไม่ได้รับสินบน 15 ตุลาคม 2567 พันตำรวจเอกประทีป เจริญกัน ผู้ตรวจราชการสำนักนายกรัฐมนตรี อดีตรองเลขาธิการคณะกรรมการคุ้มครองผู้บริโภค หรือ สคบ. ที่ถูกโยงว่ามีส่วนเกี่ยวข้องกับคดีดิไอคอนกรุ๊ป ว่าเป็นเทวดา สคบ. เปิดใจหลังจบรายการโหนกระแสที่มาลีนนท์ทาวเวอร์ ถนนพระราม 4 แขวงคลองตัน เขตคลองเตย กรุงเทพ ประเด็นนี้ถูกหยิบยกขึ้นมาจากการที่มีการเปิดคลิปเสียงบทสนทนากับบอสพอลจำนวน 3 คลิป ในรายการโหนกระแสที่สังคมตั้งข้อสังเกตว่าเป็นตนเองนั้น ในส่วนของคลิปแรกนั้นมีการพูดถึงเทวดาอารักษ์ เจ้าตัวยืนยันตัวเองไม่ได้เป็นเทวดา ไม่มีความเกี่ยวข้องแต่อย่างใดที่จะเป็นเทวดาได้ เพราะตนเองออกมาจากบทบาทการเป็น สคบ. ตั้งแต่วันที่ 17 เมษายน 2562 ซึ่งตนเป็นคนแรกที่เสนอดำเนินการตรวจสอบธุรกิจดิไอคอน โดยยื่นหนังสือส่งไปให้ 3 หน่วยงาน คือ อย. สำนักงานเศรษฐกิจการคลัง และตำรวจ ตั้งแต่ปี 61 ในส่วนของคลิปที่ 2 มีการอ้างชื่อของตนในการแต่งตั้งตำแหน่งรองเลขาในอดีต พันตำรวจเอกประทีปกล่าวว่า เป็นการตีกินธรรมดา ไม่มีใครคนใดคนหนึ่งที่จะสามารถมาแต่งตั้งอะไรตนเองได้ นอกจากคณะกรรมการที่จะมาคัดเลือก ซึ่งมีกันหลายท่าน ตนมองว่าเป็นการดูถูกศักดิ์ศรีของข้าราชการไทย ด้านเสียงของคนในคลิปอันที่ 2 ถึง 3 ตนรู้สึกว่าเสียงคุ้นและเชื่อว่าเป็นคนเดียวกัน ซึ่งเหตุการณ์นี้ทำให้ตนเสียหายเป็นอย่างมาก โดยหลังจากนี้ตนจะดำเนินการทางกฎหมายอย่างเด็ดขาดต่อไป ส่วนกรณีที่มีภาพที่ปรากฏออกมาที่ตนถ่ายภาพร่วมกับบอสพอลในสมัยที่ตนเองยังเป็นผู้อำนวยการกองขายตรงที่ สคบ. ตนก็ชี้แจงว่าเป็นเพียงแค่การถ่ายรูปร่วมกันปกติ ไม่ได้รู้จักกันเป็นการส่วนตัว โดยเคยเจอบอสพอลแค่สองครั้งเท่านั้น ภาพที่ถูกปล่อยตนไม่ทราบว่าเป็นประเด็นได้อย่างไร ยืนยันไม่ได้รับสินบนอะไรจากบอสพอลแต่อย่างใด โดยรูปนี้มีเพียงลูกน้องของคนที่เป็นคนถ่าย แต่ก็ไม่รู้ใครปล่อยภาพออกไป ขอขอบคุณแหล่งข่าวทีสนิวค่ะ